สวัสดีครับทุกท่าน นี่คือรายการ Practical Signature ครับ episode นี้ 71 แล้วนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่ว่าในการวิเคราะห์ลายเซ็นเพื่อการพัฒนา และการนำภูมิปัญญาเก่ามาเล่าและวิเคราะห์ในมุมใหม่ หรืออาจจะเป็นเรื่องราวร่วมสมัยที่อาจจะสร้างแรงบันดาลใจหรือข้อคิดในการทำงานให้กับท่านนะครับ ดำเนินรายการโดยผมสมศักดิ์วิวัฒน์ไพศาลเจ้าของเพจเปลี่ยนให้เป็นสินให้ปัง by อตุ้ยและ beyondspeech.com ครับ และสำหรับท่านที่เพิ่งเคยรู้จักกันครั้งแรกนะครับ ผมเป็นทั้งวิทยากรด้านจิตวิทยาการสื่อสาร และเป็นทั้งนักอ่านลายเซ็นเพื่อการพัฒนาด้วยครับ สำหรับเรื่องเล่าของเราในวันนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความซื่อสัตย์ซื่อตรงครับดังคำกล่าวที่ว่าซื่อกินไม่หมดคดกินครั้งเดียวหรือคดกินไม่นานนั่นเองครับ เรื่องเล่าของเราในวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับพี่น้องขายปลาเค็มคู่หนึ่งนะครับ ทั้งสองคนเป็นพ่อค้า แล้วเขาก็เอาปลาสลิดไปขายในตลาดครับ วันแรกก็จัดปลาวางไว้ในกระจาด ลูกค้ารายแรกก็มาถามว่าปลานี่เค็มไหม คนน้องก็ตอบทันทีเลยว่าเค็มพี่เค็ม เก็บได้นานแล้วล่ะ ลูกค้ากลับตอบว่าไม่อยากได้เค็มอยากได้จืดๆหน่อย ว่าแล้วก็เดินผ่านไปไม่ได้ซื้อนะครับ อีกสักพักครับลูกค้าคนที่สองก็มาแล้วถามว่าปลาในกระจาดนี้เค็มไหม คนน้องก็กลัวว่าจะขายไม่ได้อีกคราวนี้ก็เลยตอบว่าอ๋อไม่ค่อยเค็มพี่ รสชาติกำลังดี ลูกค้าคนที่สองกลับตอบว่าแหมอยากได้เค็มหน่อยจะได้เก็บได้นานๆ เป็นอย่างนี้ครับก็เลยขายไม่ได้ทั้งสองกรณี คนพี่เห็นอย่างนั้นก็บอกว่าเอางี้แก เอากระจาดไปใบที่จะจัดการเองว่าแล้วคนพี่ก็แบ่งปลาเค็มนะครับ ซึ่งมาจากที่เดียวกันเลยครับ แบ่งเป็นสองกระจาด คราวนี้เวลาใครมาถามว่า จะซื้อปลา พอลูกค้าถามว่าเค็มไหมไอ้คนพี่ก็ตอบว่าถ้าเค็มให้เอากระจาดซ้าย ถ้าจืดเอากระจาดขวา แล้วเขาก็เลยสามารถที่จะขายปลาได้ คนพี่ก็บอกน้องว่ามันต้องทำอย่างนี้ถึงจะขายได้ คนน้องบอกพี่จะทำเงี้ย ถ้าเกิดลูกค้าเขาเกิดรู้ว่าวันหลังว่า ปลาของเราเนี่ยมาจากแหล่งเดียวกันแล้วเป็นยังไง คนพี่ก็ตอบว่าเฮ้ยไม่ได้กล่าวว่าจะขายนานหรอกรวยก็เลิกแล้วนะครับ คนพี่คิดแบบนี้จริงๆนะครับว่า ขอให้ขายได้ แต่คนน้องมองการไกลกว่านั้นครับ กลับคิดว่า ถ้าเกิดเราขายด้วยความไม่ซื่อสัตย์ซื่อตรงอย่างนี้ วันหนึ่งข้างหน้าลูกค้าเกิดจับได้ว่าทั้งสองแผงที่ซื้อมาเนี่ยหรือทั้งสองกระจาดเนี่ยมันคือปลาจากที่เดียวกันแล้วก็คงจะขายยากแน่เลย แล้วก็ระยะยาวจะเสียลูกค้าครับ เรื่องนี้ก็มองกันได้คนละแบบนะครับ คนพี่อาจจะมองในแง่ของกลยุทธ์ในการขายนะครับ คนน้องอาจจะมองว่าวิธีการแรกคนพี่นั้นไม่ซื่อตรง เพราะว่าน่าจะบอกตรงๆว่า ปลาเนี่ยมันมาจากแผงเดียวกัน ถึงแม้คนพี่จะพยายามโต้เถียงว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกที่แต่ละคนเนี่ยเค็มกับจืดรู้สึกไม่เท่ากันหรอกนะครับ แต่อย่างไรก็ดีครับสำหรับคนนอกก็มีแง่คิดอย่างหนึ่งว่า ถ้าเขาขายปลารสชาติเดียวแล้วบอกตรงๆว่ารสชาติปลาเขาเป็นอย่างนี้ คนที่ชอบรสนี้ ก็จะซื้อ คนไม่ชอบก็จะไม่ซื้อ อย่างน้อยก็เป็นการแยกกลุ่มลูกค้าที่ชัดเจน แล้วก็ค้าขายด้วยความสบายใจกว่า เพราะไม่ต้องโกงไม่ต้องตรวจลูกค้าระยะยาวต่อมาปรากฏว่า คนจับได้ว่าคนพี่โกงครับ ก็เลยไม่กลับมาซื้อ แต่พอคนน้องแยกแผงไปขาย แล้วก็บอกตรงๆว่าขายยังไง ระยะยาวแล้วก็ได้ลูกค้าประจำครับ คือลูกค้าคนที่ชอบรสชาติที่น้องชายเขาขายนั่นเองครับ ในเรื่องนี้ผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆได้แง่คิดในเรื่องของการทำงานอย่างไรบ้างนะครับสำหรับการทำงานหลายคนก็บอกว่าเรื่องของกลยุทธ์นั้นมีได้ครับ แต่อย่าลืมเรื่องของคุณธรรมด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ครับ ระหว่างการใช้กลยุทธ์อย่างมีศิลปะ แต่ว่าเรื่องของการใช้กลยุทธ์ถ้าใช้อย่างขาดศีลธรรม แล้วก็อาจจะกลายเป็นเรื่องของการขาดคุณธรรมนะครับ แล้วก็กลายเป็นการทุจริตหรือเป็นความไม่ซื่อสัตย์ในวันหน้าได้เลยนะครับ ส่งผลระยะยาวที่น่ากลัวทีเดียวครับ ส่วนในเรื่องของการสะท้อนความไม่ซื่อสัตย์ซื่อตรงในลายเซ็นนั้น คงได้เคยเรียนว่าในหลายครั้งนะครับ ว่าอันดับแรกอาจจะดูจากเส้น baseline นะครับ หรือเส้นบรรทัด ถ้าไม่มีเส้นบรรทัดอยู่นะครับ ดูว่าเวลาเขาเขียนลายเซ็นยาวๆเนี่ยเส้นฐานของลายเซ็นนั้นมันคดโค้งหรือเปล่า คนที่มีแนวโน้มว่าจะไม่ซื่อสัตย์ซื่อตรงนั้น หลายครั้งเส้นบรรทัดเวลาเขียนหนังสือในกระดาษที่ไม่มีเส้นบรรทัดนะครับ เส้นบรรทัดจะค่อนข้างคดครับ หรือแม้กระทั่งในลายเซ็นบางทีก็ดูเป็น curve เป็นคลื่นอยู่เหมือนกันนะครับ อาจจะมีอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องก็คือเรื่องของการเซ็นแล้ว อ่านได้ยาก และอาจจะมีการเซ็นหรือเขียนเลยเส้นบรรทัดออกไปข้างนอก เลยเส้นกั้นหน้าไปครับ ทั้งหมดนี้ก็สะท้อนถึงเรื่องของความที่ไม่ค่อยตรงไปตรงมานัก หรือบางทีอาจจะหยวนหยวนจนเคยตัวนะครับ แล้วอาจเป็นที่มาที่ไปของการทุจริตในวันข้างหน้าได้เช่นเดียวกัน และสำหรับเรื่องของการสุ่มพยัญชนะตัวต้นของลายเซ็นวันนี้นะครับ เราได้ตัวรอเรือสอศาลาและผอพึ่งนะครับ ทั้ง3ตัวก็มีลักษณะของการเซ็นที่ต้องระวังบ้างเหมือนกันนะครับ ขอให้ตั้งใจหลักๆเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ ก็คือเรื่องของความเป็นปกติหรือความอ่านง่ายของตัวอักษรนะครับ รอเรือต้องระวังนะครับ เวลาเซ็นอย่าให้ ช่วงที่เป็นตัวหางหรือปลายของรอเรือมันหักลงข้างล่าง หรือให้มันห่างจากเส้นบรรทัดมากหน่อยไม่งั้นแล้วก็จะดูอาจมองเพี้ยนเป็นตัวพอสำเภาได้นะครับ ถ้าเซ็นเร็วๆส่วนตัวสอศาลานั้นจะมีลักษณะของความเป็นตัวคอควายและก็มีหางด้วยนะครับ ซึ่งบางครั้งเวลาม้วนหัวผิดจะดูคล้ายๆดอเด็กและมีหางเป็นตัวอักษรที่ดูแล้วพิลึกกึกกือนะครับ จะเป็นดอก็ไม่ใช่ จะเป็นคอก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าจะดูเป็นดอเด็กก็ดันมีหางยาวเป็นสอศาลาสิ่งนะครับ เป็นอย่างนี้อาจจะสะท้อนถึงเรื่องของการที่เราไม่ค่อยกล้าปรากฏตัว หรือแสดงสิ่งที่เราควรจะทำให้เขาเห็นนะครับ ว่าเป็นตัวเราเองเนี่ยไม่ค่อยกล้าแสดงออกครับทำให้มีโอกาสปิดทองหลังพระได้เหมือนกันนะครับนั่นคือเรื่องของตัวสอศาลา ส่วนตัวผอพึ่งนั้นต้องระวังนะครับ ว่าตัวผอพึ่งจริงๆ ช่วงที่หยักขึ้นมาจากพื้นบรรทัดจะหยักไม่สูงมากนะครับ ถ้าหยักสูงมากจะกลายเป็นพอพาน เรื่องของผอกับพอต้องระวังการสับสนเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการม้วนหัวนะครับ และสองคือเรื่องของตัวหยักนั่นเองครับ ตัวพอนั้นหัวอยู่ข้างนอกนะครับผ่านออกมาทางข้างนอก และจะต้องมีหยักที่สูงขึ้นไปเสมอกับเส้นบรรทัดบน ส่วนตัวผอนั้นหัวต้องม้วนเข้าด้านใน และความสำคัญคือตัวหยักนั้นจะต้องอยู่ห่างจากพื้นบรรทัดไม่มากนักนะครับ ไม่เกินครึ่งของเส้นบรรทัดครับ นี่ก็คือความแตกต่างของการเซ็นผอกับฟอหรือฟอนะครับ ผอกับพอก็ต่างกันด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าเราเซ็นได้ใกล้เคียงกับความเป็นปกติเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยทำให้เรื่องของการกล้าแสดงออก หรือเรื่องจิตใต้สำนึกสะท้อนตัวตนเราจะชัดเจนมากขึ้นนั่นเองครับ ถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้กรุณาติดตามมาโดยตลอด หลายท่านได้กรุณาแชร์ให้ด้วย ผมขอใส่สุดสนนะครับ ติดมาตั้งแต่ต้นและลืมใส่ สำหรับท่านที่สนใจในเรื่องของการวิเคราะห์ลายเซ็นเพื่อการพัฒนา หรือการปรึกษาว่าจะปรับเปลี่ยนลายเซ็นอะไรนั้น เขียนมาคุยกันได้นะครับ ทั้งที่เพจเปลี่ยนให้เป็นเซ็นให้ปังปอตุ้ย หรือที่เพจมนุษย์เงินพันใหม่นี้ก็ได้นะครับ ยินดีตอบทุกคำถามครับ ขอบพระคุณอีกครั้งนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ